สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับกับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่อง การช่วยเหลือสนับสนุน SME ของไทยนะครับด้านนวัตกรรมวิจัยสมุนไพร นะครับของอุทยานวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยนะครับหรือสวทช.นะครับ ใครที่ สนใจเรื่องการปลูกสมุนไพรนะครับยิ่งตอนนี้นะครับเขาพูดถึงกัญชากัญชงกันนะครับก็อยากให้ติดตาม รายการในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญถึง2ท่านนะครับท่านแรกก็คุณผู้ชมคงจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าท่านก็ได้มาออกรายการนี้นะครับมาแล้วนะครับท่านคือนายกสมาคมแพทย์อายุรเวชนะครับก็คือดร.สุวรรณตั้งจิตเจริญนะครับมาพร้อมกับอาจารย์สนัดวงศ์ทวีทองนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับสำนักงาน พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.นะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ ขอต้อนรับนะครับ
ครับ
ดร.สุวรรณผมนายกสมาคมแพทย์อายุรเวช
ครับ ครับผม
ชื่อเต็มมันคือ
แผนไทยประยุกต์แห่งประเทศไทย
นายกสมาคมแพทย์
อายุรเวชแผน
อายุรเวชแผนไทยประยุกต์
ไทยประยุกต์แห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทย
ในพระสังฆราชูปถัมภ์ด้วยครับ
โอ้โห
โอ้ชื่อยาวมาก
นะครับเอาว่า <laughs> นะครับผมเองยังจับไม่ค่อยไหวเลย
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ด็อกเตอร์เป็นไงบ้างครับ
ครับสบายดีครับ
เราไม่ได้เจอกันสบายดีไป
ครับเป็นปีแล้วครับ <laughs>
เป็นปีแล้วใช่ ไปมายังไงเนี่ยได้ข่าวว่าไปอยู่ไปจับมือกับสวทช.เรื่องอะไรครับไปจับ
ก็ทำ MOU ครับท่านอาจารย์สนัดนะครับท่านก็ได้กรุณาให้ไป ท่านทำงานวิจัยทำเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของวิสาหกิจชุมชนโดยเฉพาะในเรื่องของกัญชากัญชงอะไรพวกนี้นะครับ ที่มีฟาร์มในของตรงแม่เสลียงที่เชียงใหม่นะครับของคุณปุ๊กกี้แล้วก็ ทางของเขาค้ออะไรพวกนี้นะครับก็ทางสมาคมก็ได้ไปจับมือในการทำ MOU ร่วมมือกันต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะครับของเราเป็นวิชาชีพก็คือ แพทย์แผนไทยประยุกต์ก็เราก็จะ นำมาใช้เราก็ได้คุยปรึกษาว่า หลังจากที่เขาผลิตขึ้นมานะครับปลูกขึ้นมาแล้วเราก็จะ นำมาใช้ยังไงให้มันถูกต้องในตำรับยา 17 ขนานนะครับที่อย.กระทรวงสาธารณสุขรับรองนะครับอันนี้
นั่นหมายความว่าของด็อกเตอร์เนี่ย คือผู้ใช้ผู้เอามาใช้ของดร.สุวรรณเนี่ย
ใช่ครับ
เอา ผลิตผล
ครับ
เอายาที่ อาจารย์สนัด
ครับ
ไป
วิจัย
ครับ
วิจัย
แล้วไปมีการ
เราไป เราไปช่วยครับไป
เป็นหน่วยงานสนับสนุน
เป็นหน่วยงานช่วยสนับสนุนนะครับ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังสนับสนุนยังไงแบบไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
วิสาหกิจชุมชน นะครับ เราก็จะมีการ มีความร่วมมือนะครับโดยประสานงานกับ
ครับ
วิสาหกิจชุมชนอย่างรายนี้ก็จะเป็นของวิสาหกิจชุมชนทุ่งแผ่มนะครับที่แม่ฮ่องสอนที่แม่เสลียงแม่ฮ่องสอน นะครับก็มีความร่วมมือกับ กลุ่มการแพทย์แผนไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นนิคมวิจัยแห่งแรกและก็ใหญ่สุดในประเทศ
อื
นะครับก็ประมาณอย่างนี้ครับ
ม อ๋อหมายความว่าคือสวทชผมใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ครับใช้คำว่าสสชก็ได้ครับสสชก็จะเป็นหน่วยงานแม่
จอได้ไหม อ๋อ
ครับที่บริหารอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
อ๋อแล้วตัวอาจารย์เองนี่หมายความว่าต้องลงไปดูอะไรไปสมมติว่าผมอยากจะ ปลูกกัญชาหรือกัญชงเนี่ย ผมต้องยังไงผมต้องมา ขอคำแนะนำหรือผมจะต้องมา อะไรยังไง
อ๋อครับถ้าเป็นเรื่อง กัญชงกัญชาตอนนี้เองเนี่ยกฎหมายก็เพิ่งเริ่มเปิดได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้ประกอบการนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ย
ครับ ครับ
ทำได้ถึงแค่ไหนนะครับอย่างกฎหมายใหม่ล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็
อืม
ตัวกัญชงนะครับสามารถเอาน้ำมันจากเมล็ดกัญชงไปทำเครื่องสำอางได้
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีกฎหมายที่จะค่อยๆเปิดตามมาเป็นระยะระยะขึ้นกับทางอย.กับกระทรวงสาธารณสุข
อืม อื
นะครับ
ม
ก็ประมาณครับ
อย่างของอาจารย์เองเนี่ย ไปสนับสนุน SME ด้านนวัตกรรมวิจัยสมุนไพร
ครับ
หมายความว่าไงฮะเราลงไปวิจัยเลยเหรอหรือยังไง
ครับ ตรงนี้เองเนี่ยในบทบาทนะครับของ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับเราจะมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศนะครับมี
ครับ อืม
อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณ16แห่ง
ครับ
นะครับเราก็จะสังกัด กระทรวงการอุดมศึกษานะครับวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ อันนี้ก็จะมีการเครือข่ายที่จะช่วย นะครับทีนี้ก็ขึ้นกับว่าภาคเอกชนนะครับที่มีความสนใจอยากจะมีการวิจัยพัฒนาอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะมีลักษณะความจะเป็นการร่วมวิจัยก็ได้นะครับจะเป็นการจ้างวิจัยก็ได้หรือจะขอทุนวิจัยก็ได้นะครับเรามีหลายๆส่วน
อืม
นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับผม
อืม ลักษณะวิจัยนี่คือวิจัยยังไงฮะวิจัยอะไร
วิจัยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยได้ทั้งหมดนะครับขึ้นกับความพร้อมของ
อืม
เอกชนแล้วก็วิสาหกิจชุมชน
ต้นน้ำก็หมายความว่าจะปลูกยังไง
ต้นน้ำจะปลูกยังไงใช้สายพันธุ์ยังไงนะครับเรามี lab tissue culture ที่จะช่วยทำเรื่องพัฒนาสายพันธุ์นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ
อื ม
ถัดมาก็พอปลูกเสร็จใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องการที่จะต้องมาผลิต สกัดผลิตนะครับให้ได้ตามมาตรฐาน แล้วก็มีห้องแลบที่จะไปตรวจนะครับโดยเฉพาะอย่างกัญชาไปตรวจว่ามันมีสาร
อืม
THC เท่าไหร่ CBD เท่าไหร่ตามกฎหมายต้องไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแลบก็จะต้องได้มาตรฐาน
คือเรามีเรา
ครับของสวช.เราก็จะมีแลบห้องปฏิบัติการซึ่งได้มาตรฐาน
อืม
ตอนนี้เองเนี่ยแลบในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีของสวช.ซึ่งอยู่ระหว่างการรับรองนะครับของสมอ.โดยเฉพาะการตรวจเรื่องสาร THC CBD นะครับที่จะได้มาตรฐาน
อื
นะครับเป็นแห่งแรกของประเทศ
ม อืมจนแล้วปลายน้ำนี่คือผลิตออกมาเลย
ปลายน้ำนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับก็จะไปสู่เป็นสินค้าสำเร็จรูปแล้ว
เอาเราทำได้เลย
นะครับสำเร็จรูปเองเนี่ยเราก็จะมีโครงการช่วยเหลือภาค เอกชนนะครับจัด Business Matching จัดไปช่วยการไปประกวดนวัตกรรมนานาชาตินะครับสินค้าของไทยเองเนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยจะเป็นสินค้าดีนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเองเนี่ยถ้าไม่มีตารับรองว่าเอ๊ะมันดีแค่ไหนเป็นยังไงอะไรครับเราก็จะร่วมมือกับทางวช.นะครับ
วชนี่คือ
วช.ก็จะเป็นทางด้านสำนักงานวิจัยแห่งชาติ
อ๋อ
นะครับดูแลทางด้านส่งเสริมนวัตกรรมตั้งแต่เรื่องการที่ให้ทุนวิจัยจนพอวิจัยเสร็จเนี่ยก็จะออกไปประกวดนานาชาตินะครับก็จะมีตั้งแต่ไปประกวดที่มาเลเซียนะครับที่เกาหลีนะครับแล้วก็เวทีใหญ่ก็จะเป็นที่เจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์
อืม
นะครับเราก็มีการช่วยเหลือเยอะตรงส่วนนี้ครับ
อย่างนี้มีอะไรพอ ที่มันเป็นรูปธรรมที่มีเป็นแบรนด์หรือเป็นอะไรที่เนี่ยที่
ครับ ครับ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวครับที่มีแบรนด์อย่างที่ผ่านมาที่เราช่วย
ครับที่เราช่วย
นะครับ อย่างถ้าเป็นในกลุ่มอันหนึ่งเราก็จะมีที่อุทยานวิทยาศาสตร์ก็จะมีศูนย์ วิจัยแห่งชาติ โดยเฉพาะศูนย์นาโนเทคโนโลยี หรือนาโนเทค นะครับ ตรงนี้เราก็จะช่วย อย่างเช่นเราก็จะมีช่วยเรื่องการเอาสมุนไพรขึ้นมาทำสารที่มันเป็นนาโนนะครับ ระดับโมเลกุลเล็กๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างในภาพที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็คือว่าก็จะเป็นภาพรวมอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งเปิดมาเมื่อปี 445 นะครับ พื้นที่ก็ 200 ไร่ตรงนี้ เราก็จะมีศูนย์วิจัยแห่งชาติ นี่เป็นระดับประเทศเลยนะครับ ก็จะมีศูนย์อยู่
อืม
5 ศูนย์ มีศูนย์ NECTEC นะครับ Biotech MTech นะครับ NTech แล้วก็ Nanotech
นี่อยู่ตรงไหนครับ
นะครับ อยู่ตรงบริเวณม.ธรรมศาสตร์รังสิต
อ๋ออยู่ในมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
นะครับตรง บริเวณตรงในตรงส่วนนั้นนะครับ
ครับครับอืม
แล้วก็เราก็จะมีบุคลากรด้านเกี่ยวข้องกับวิจัยพัฒนาเนี่ยมากกว่า 3,000 คน
อืม
นะครับ มีด็อกเตอร์ PhD เนี่ยมากกว่า 700 คน
โอ้โห
ก็จะเยอะมากนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีบริษัทเอกชนมาอยู่มากกว่า 100 บริษัท
อืม
นะครับ ก็จะมีบริษัท
นั่นหมายความว่าเราแสดงว่าเราต้องให้การสนับสนุนมานานแล้ว
ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยมันมีตรงไหนที่เราไปสนับสนุนแล้ว เขาเรียกเป็นรูปธรรมภูมิใจอ่ะภูมิใจเราภูมิใจได้พี่
ครับ ครับก็ตอนที่เราภูมิใจมากคือว่าเราสามารถปั้นบริษัทเอกชนเนี่ย นะครับได้รางวัล เหรียญทองนานาชาตินะมากกว่า10บริษัทนะครับแล้วก็
ของไทย
ของไทยเองครับ
แต่ได้เหรียญทองนี่นานาชาติ
นะครับได้เหรียญทองนานาชาติที่เจนีวา นะครับแล้วก็เขาก็จะขยายตลาดไปต่างประเทศ
อืม ตัวยาอะไรครับที่เราทำ
เช่นอะไรมั้ง
ก็จะมีอย่างเช่นตัววัคซีนพืชนะครับอันนี้อันหนึ่งนะครับที่ได้รางวัลเหรียญทองเยอะนะครับนอกจากนั้นอย่างของบริษัทใหญ่อย่างเช่นของไลออน
อืม อืม
นะครับยาสีฟันตรีพลานะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของเอกชนร่วมกับกรมแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งเขาก็มีหน่วยงานทำโรงงานต้นแบบมีโรงงานผลิตวิจัยพัฒนาอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย
ยาสีฟันเหรอ
นะครับยาสีฟันครับ
มันจะได้ซื้อไปใช้บ้าง
ตีพลา
ครับตัวนี้ดีครับ
ตีพาราเหรอ
ตีพลา
ครับ
ยี่ห้อตีพาราเหรอ
ครับยี่ห้อของยี่ห้อ
ไลออน
ของ ไลออนยี่ห้อเซาครับสูตรตีพลาได้เหรียญทองจากเกาหลีนะครับ
ยี่ห้อซอล เหรอฮะ
อันนี้ครับ
มันมีสรรพคุณอะไรฮะ
สรรพคุณก็จะช่วยเยอะครับช่วยตั้งแต่เรื่องการ ในเรื่องฟันนะครับให้ฟันแข็งแรงช่วยเรื่องเหงือกบำรุงสุขภาพฟัน ในตรงส่วนนี้
คุณผู้ชมที่ไม่ได้เชียร์นี่ฝีมือคนไทย
นะครับ คนไทยเยอะครับคนไทยเยอะของดีๆ
นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าเออ
ก็มีเยอะ
ตะขาบ5 ตัวไง
แล้วข้อมูลพวกนี้แหละเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้นี่นี่นี่ดีดีนั่นดีอะไรเรามีข้อมูล
ครับ ตอนนี้เองเนี่ยเราโดยทางกระทรวงเองเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์เยอะอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าบางครั้งเองเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้อันหนึ่ง
ในเว็บไซต์ดูในเว็บไซต์ได้
ในเว็บไซต์นะครับก็ www.thailandscipark.or.th นะครับหรือเข้าใน
อืม อืม
Facebook นะครับก็จะมีกิจกรรม ต่างๆมากมายอย่างเราร่วมมือกับทางทีมของอาจารย์สุวรรณนะครับ
ครับครับ
ซึ่งอาจารย์สุวรรณเองก็จะมีคุณหมอนะครับซึ่งใช้เป็นการแพทย์อายุรเวชนวดเพื่อรักษา
ครับ
ตอนนี้เราก็หารือเรื่องความร่วมมือกันว่าจะมีพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรไหมที่จะไปช่วย
ช่วย
นะครับการที่จะนวดเสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปรักษาต่อที่บ้านได้ อย่างนี้นะครับ
อืมมีอะไรอาจารย์
เป็นนาโนก็ทำให้เป็นครีมที่มันดูดซึมได้ดีขึ้นอะไรพวก
นะครับ ครับ
เป็นครีม
นี้นะครับ ครีมให้มันเข้าให้ดูดซึมได้ดี
ครับให้มันดูดซึมได้ดีขึ้นเป็น
เข้าผิว
ครับ
nano encapsulation
ตอนนี้ที่จบ
อ๋อเหรอ
ต่างๆครับ
แพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ 4,300 คนแล้วนะครับทั่วประเทศที่เป็นปริญญาตรี
ครับ
แพทย์เหรอ
แพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ย
เหรอฮะ
ครับ ที่เรียนจากมหาวิทยาลัยทั้งหลายนะครับชั้นนำทั้งหลาย
เหรอฮะ
ครับ
ครับ
จบจาก คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลอย่างนี้มหิดลอย่างจบแม่ฟ้าหลวงอย่างนี้นะครับ จบจากม.นเรศวรอย่างเงี้ยนะครับมีอยู่ 10
โอ้ แสดงเด็กรุ่นใหม่สนใจกันเยอะ
ก็เรียนกันเยอะแล้วที่ล่าสุดคือมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็เปิดด้วยนะครับ
อืม อื
ที่
ม
ครับ
นครศรีธรรมราช
อืมครับ
อืม เดี๋ยวนะนวดเนี่ยขอเป็นความรู้นิดนึง ปกติไม่นวดใช้น้ำมันนวดใช่ไหม ตามตำรับเดิมๆเนี่ย
มันมีหลายประเภทค่ะการนวดครับ
เหรอ เหรอ
มันไม่ใช่
ไม่ที่รู้ๆกันเนี่ยเป็นน้ำมันนวดแต่ตอนนี้จะเป็นครีมจะมีครีมหลังนวด
ต้องใช้ ก็แล้วแต่ว่าการใช้อยู่ที่สรรพคุณแล้วก็การนำมาใช้นะครับนะขึ้นกับ
อืม
ตัวยาว่าจะใช้เพื่ออะไรนะครับนะ
อืม อ
มันืมีหลายประเภทนะครับผม
ม อืมตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ที่บอกวิจัยอะไรกันอยู่
ก็ในส่วนของอุทยานเองเนี่ยก็จะมีเอกชนอยู่เป็น
ไม่ในส่วนของ
ในส่วนของทางอาจารย์ใช่ไหมครับตอนนี้เราก็
อาจารย์
กำลัง ร่วมมือโดยที่ท่านอาจารย์ได้เล่าตอนช่วงแรกแล้วนะครับว่าเราก็ประสานงานที่จะให้มีความร่วมมือนะครับกับศูนย์ประสานงานด้านสมุนไพรไทยนะครับโดยเฉพาะกัญชงกัญชา
อืม อืม
เป็นสำนักกัญชาสำหรับทางการแพทย์
ต้นน้ำ
นะครับ
ต้น
ก็จะเป็นต้นน้ำแต่ไปถึงปลายน้ำเลยก็คือทางอาจารย์เนี่ยก็จะมีคลินิกของคุณหมอที่นวดเพื่อรักษาขณะเดียวกันเองเนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีการอนุญาตให้กับแพทย์แผนไทยนะครับเป็นผู้มีใบอนุญาตที่จะไปเรียนแล้วก็ไปสอบแล้วก็สามารถสั่งจ่ายยาได้
อ๋อ
มีแพทย์แผนไทย
อ๋อ
นะครับ
แพทย์แผนไทยประยุกต์แล้วก็หมอพื้นบ้านนะครับที่ผ่านการอบรมแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้อย่างดรสุวรรณมองว่า
นะครับ ครับผม
ที่เอาหันมาเนี่ยนวดเนี่ยที่หันมาใช้สมุนไพรเนี่ยอยากให้มัน มาเขาเรียกอะไรมาตอบโจทย์ตรงไหนยังไง
ตอบโจทย์
ครับ
ก็คือของเราใช้การกดจุดไทยแล้วก็เราก็มองว่า ปัญหาของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้น
ครับ
ปัญหาการที่ปวดเนี่ยบางคนเป็นเกาต์ก็ดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอาการปวด
อืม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  อืม
มีการอักเสบอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมครับ
เพราะนั้นถ้ามีสมุนไพรที่เราสามารถดูดซึมไปที่แก้ปวดตรงนั้นบางคนก็เป็น เข่าอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกจับโปงน้ำจับโปงแห้ง ปวดตามข้อต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้น ถ้าเราได้มีสมุนไพรที่เราได้วิจัยแล้วมันก็จะ สามารถตอบโจทย์ได้ตอนนี้ใช้ขิงอย่างเงี้ยก็มีนะครับ
อื
ก็มีวิจัยพวกนี้ด้วย
ม ครับอืม
ครับผม
อ๋ออยากเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเสริม
เสริมเข้ามา
ไอ้
แล้วก็นวัตกรรมเพื่อการกดจุดมันจะช่วยได้ยังไงเราก็จะปรึกษากับทาง อาจารย์สนัดว่ามันกดแล้วมันตรงไหนยังไงนะครับ
อืม เหรอ
แล้วตอนนี้จะมีศูนย์นวัตกรรมการแพทย์แผนไทยในกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของ อาจารย์พฤษนะ
อืม
ขุนพาณิชย์ก็รับผิดชอบอยู่
ครับ
ก็จะเอาเครื่องมือทันสมัยเอามาจับว่า ถ้าเรากดแล้วมันเป็นยังไงเรามีเครื่องวัดว่าวัดขาสั้นยาวไม่เท่ากันหลังจากทำแล้วมันสั้นยาวเท่ากันไหมอะไรเงี้ยนะครับ
โอ้โห
อืม
เครื่องมือทันสมัยขึ้นแล้วครับตอนนี้
ครับ
หมายถึงว่าคนที่ขา ไม่เท่ากัน
ครับ
มานวด
มาวัดก่อน
วัดก่อน
อืม
มายืนดูว่า
อ่าโอเค
น้ำหนักมันเท่ากันไหมใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเราก็
อ่าฮะ
มากดจุดไปนะ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นมาวัดใหม่ว่ามันเท่ากันดีขึ้นไหมน้ำหนักดีขึ้นไหม
โอเคไหม อืม
คือขาอ่อนแรงเราทำแล้วขามันเริ่มมีแรงขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ
อย่างนี้ไงพวกนี้
ฟังแล้วภูมิใจแทนเพราะว่า
ครับ
คือผมอยากเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น
อืม
นะไม่รู้นะผมอยากเห็นมัน
ครับครับ
ครับ
ภูมิปัญญาอยากเห็น
ใช่ครับ
ใช่ไหม
พวกนี้มันมี
อืม
อยู่จริงไงมันเป็นศาสตร์ที่เป็นภูมิปัญญา
ผมไม่กลัวอะไรเราไม่เห็นความสำคัญแล้วต่างชาติมาเห็นแล้วมันเอาไปซะ
เอาแน่นอนเอาแน่นอนหลายประเทศอะ
<laughs> ทั้งที่ของเราก็กลายเป็นของเขาไปซะแล้ว
ของเราดี
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับครับตรงนี้ผมเสริมนิดหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เองเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็ให้การส่งเสริมเยอะมากโดยเฉพาะตอนนี้เองใน
ครับ
BOI นะครับ BOI เนี่ยเขาก็จะให้สิทธิพิเศษสำหรับบริษัทซึ่งไปตั้งศูนย์วิจัยอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์ นะครับก็สามารถที่จะได้รับลดหย่อนภาษีนะครับ8ปีภาษีไม่ต้องเสียเลย
อืม อืม
นะครับพอครบ8ปีลดหย่อน 50% อีก5ปีเท่ากับ 13ปี
อืม อืม
อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับ BOI ที่จะส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ
อืม ต้องเป็นคนไทยป่ะต้องเป็นของคนไทยป่ะ
นะครับเป็นคนไทยครับเป็นต่างชาติก็ได้ครับ
แต่ว่าต้องเป็น
นะครับต้องทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับงานวิจัยพัฒนา
อืม
นะครับเพื่อกระตุ้นให้มีการให้ประเทศเนี่ยมีการเจริญเติบโตมีการวิจัยพัฒนาขึ้นมา
อืม อืม
นะครับทีนี้ถ้าต่างชาติเข้ามาถามว่าประเทศไทยได้อะไรนะครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีการจ้างงาน นะครับคนจบสายวิทยาศาสตร์ก็จะมีงานทำทางด้านวิจัยพัฒนาแล้วก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็พอวันหนึ่งเผื่อเขาอยากจะลาออกไปทำเองหรืออะไรเองเขาก็จะมีความรู้ขึ้นมาในตรงส่วนนี้นะครับขณะเดียวกันเองสำหรับบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยของบ้านเราเองนะครับก็จะมีการส่งเสริมมากมายนะครับมีทุนวิจัยให้ด้วยนะครับมีส่งเสริมเรื่อง
อืม อืม ครับ อืม อืม
การที่จะมีความร่วมมือต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการที่จะพาไปต่างประเทศพาไป connect พาไปติดต่อทำ business matching รวมทั้งถึงตัวเงินที่จะช่วยทางด้าน venture capital หาเงินมาลงทุนให้หาคนมาที่จะมาต่อยอดต่างๆนะครับมีกลไกช่วยต่างๆมากมาย
อันนี้ต้องเน้นไปทางสมุนไพรใช่ไหมหมายถึง
ก็ ทุกอย่างได้หมดครับ
ทุกด้านเลย
ทุกอย่างทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าของทางอาจารย์สุวรรณเนี่ยจะเน้นหนักทางด้านแพทย์แผนไทยสมุนไพรนะครับตอนนี้เราก็มี
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์เยอะมากนะครับที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นช่วงนี้ช่วงโควิด
อาหารเสริมก็มี
อ๋อ
ใช่ไหมฮะก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับโควิดเยอะที่เข้ามาช่วย
อ๋อ
นะครับ
อืม
อย่างเช่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับที่ไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์นะครับอย่างแอลกอฮอล์พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยมือก็จะเริ่มแบบเหี่ยวเริ่มเปื่อยนะครับเราก็มีบริษัทที่อยู่ในอุทยาน
ครับ ครับ อ่า ครับ
เป็นบริษัทของคนไทยนะครับก็
อ่า
น่าภูมิใจนะครับเป็นบริษัทแห่งแรกซึ่งสามารถวิจัยพัฒนาสารซึ่งไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็
แต่ฆ่าเชื้อ
สามารถขายแต่ฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย
ฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วย
ฆ่าเชื้อโควิดเลยครับเป็นการวิจัยทดลอง จากฆ่าเชื้อโควิดได้จริงๆไม่ใช่ไปเปรียบเทียบผลนะฮะ
อืม
เป็นการฆ่าเชื้อโควิดได้
คือเป็นมันไม่ใช่แอลกอฮอล์แต่เป็นยาฆ่าเชื้อโควิดโดยเฉพาะเลย
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติด้วย
ซึ่งเป็นงานวิจัยพัฒนาครับบริษัทอันนี้ก็ออกขายแล้วครับเป็นบริษัทวิจัยชื่อ
ออกขายอย่างนั้นอ่ะ
AVS Innovation นะครับแล้วก็ขายให้กับบริษัทที่ไปเป็นตัวแทนนะครับชื่อว่ายี่ห้อเบนโซโต
อืม เบนโซโตะ
ครับ
น้ำเราเรียกว่าน้ำยาฆ่าเชื้อ
นะครับ น้ำยา ก็ถือว่าเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยจัดกลุ่ม
หาซื้อได้ที่ไหนฮะเนี่ย
ก็ตามห้างร้านทั่วไปนะครับก็จะ
เบนโซโตะนะคุณผู้ชม
ครับ
<laughs> ก็
ลองดูนะครับก็
ยังกังวลกันอยู่ก็นี่แหละกังวลด้วยใช้แอลกอฮอล์
นานๆครับ
เอาละโฆษณาให้แล้วกันนะเพราะว่านะฮะเอาค่าสวทชรับรองว่าโอเค
ครับเป็นงานวิจัยที่สช.แล้วก็มีส่วนช่วย
มีส่วนช่วย
ครับ
เบนโซโตะนะครับ
ครับ
แล้ว ผมสมมติว่าผมไม่ได้กลัวโควิดแหละแต่ผมซื้อมาเป็น
ครับ
น้ำยาเนี่ย มันฆ่าเชื้ออื่นได้ด้วยไหม
ก็ได้ครับได้ ครับ
ซื้อไปติดบ้านไปแหละเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อธรรมดาเนี่ย
ก็พอไปเจออะไรเราก็ฉีดพ่นค่ะล้างมือทำอะไรทั่วไป
ได้แต่ที่แน่ๆโควิดโดน
นะ โควิดนี่ได้แน่นอนครับ
แน่นอน <laughs> คุณผู้ชม บอก
ครับครับ
จะก็โอเคนะครับก็ฟังดูก็ค่อยสบายใจหน่อยว่ามีอะไรคนไทยคิดโน่นคิดนี่ค่อยรู้สึกว่า มีความภูมิใจกับเขาบ้างนะครับ
<laughs>
<laughs> จริงๆนะบางทีเจอแต่เรื่องออกไปโอ้เจอแต่เรื่องเครียดมันไม่มีอะไรภูมิ
เรื่องดราม่าเยอะดราม่าเยอะ
<laughs> ดราม่ามันเยอะ
งานนี้วิจัยอันนี้ของแท้ เป็นวิทยาศาสตร์
นะครับเอามีเนี่ยจนลืมแล้วจะคุยอะไรนะครับแล้วตอนนี้ไอ้แพทย์แผนไทยประยุกต์มันมีอะไรบ้าง
ครับ
ก็จริงๆเราเรียนมาก็ใช้หลักสูตร4 ปี
ครับ
ทาง บางที่มหาวิทยาลัยบางแห่งก็ต้องการจะเพิ่มเป็น 5-6 ปีเพื่อให้เท่ากับเรียนให้เทียบเท่ากับทางแพทย์เขานะครับให้มีองค์ความรู้ต่างๆใช่ครับนะ
เทียบเท่าทางแพทย์เลย อืม
แต่ก็ยัง อยู่ในระหว่างที่ ดำเนินการอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆความรู้ตรงนี้คือเราก็เรียนเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์แต่เป็นการ
ครับ
วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะครับเป็น
ครับ
กายวิภาคเพื่อให้มีความรู้นะครับเพื่อให้สื่อสารกับแพทย์พยาบาล บุคลากรให้เข้าใจนะครับเพราะตรงนี้เราก็เรียนเพื่อ ให้มีการวิจัยได้ต่อยอดได้อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตุสิงห์ที่ต้องการจะให้ พัฒนาเพราะท่านก็เป็นอยู่ในสายเภสัชวิทยา สมัยสงครามโลกครั้งที่2คือเมืองไทยไม่มียาเลยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลย ได้โอกาสในการที่จะคิดค้นจะช่วยพัฒนาอย่างไงอย่างที่ท่านว่าอย่างเงี้ยนะเพื่อให้มี สมุนไพรไทยดีๆเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างเนี้ย
มันมีปัญหาอะไรบ้างไหมตอนนี้เรื่องสมุนไพรไทย
ก็มีเป็นเรื่องธรรมดา
การสนับสนุนจากภาครัฐอ่านสวทชหนุนละ
ครับ
งานวิจัยนะมันมี
ก็ภาครัฐก็ทางกรมการแพทย์แผนไทยและประกันแพทย์ทางเลือกก็สนับสนุนก็พยายามจะช่วยกันคนละไม้คนละมือกันอยู่นะครับผมครับ
อื ม
ครับ
ที่เรียนกันมาเมื่อกี้ดรบอกว่าตั้ง 4,000 กว่าคนที่มีอยู่ ส่วนใหญ่จบไปแล้วเขาไปทำงานตรงไหนยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งก็มาเป็นอาจารย์ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่รพสตนะครับอยู่ใน
อืม
โรงพยาบาลชุมชนไปอยู่ เรียนต่อก็มีนะครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลชุมชนรพสตเนี่ยเขา ไป
ก็ทำหน้าที่แพทย์แผนไทยอยู่
แพทย์แผนไทย
ครับผมครับก็
อ๋อหมายถึงว่าก็รักษากับ
ครับก็ตอนนี้ก็
ปกติเนี่ยรักษาทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่ามีแพทย์แผนไทยเข้าไป
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้ ผมถามเป็นความรู้นิดนึง ผมเข้ารพสตเนี่ย ผมตัดสินใจเองเลยแหละว่าผมจะเอา รักษาหมอด้วยยาแผนไทยกับรักษาปัจจุบัน
ได้ครับตอนนี้ถ้าไปอย่าง ไปศิริราชที่ปิยมหาครุณหรือที่หลายที่เขาก็สามารถเดินตรงไปหาหมอทางด้านแพทย์แผนไทยประยุกต์ได้เลยนะครับนะ
อืม ไม่ใช่หมอให้คำแนะนำนะไม่ใช่ว่าหมอบอกว่าคุณควรจะ
ไม่ คือไม่ใช่ครับคือต่างคนก็แต่ละวิชาชีพครับเขาให้เกียรติกันนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเป็นความเชื่อของคนไข้
ใช่เป็นไอ้ตรงนี้สามารถที่ต้องรับผิดชอบนะครับแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ต้องรับผิดชอบคนไข้เอานะครับนะ
อื
ซึ่งไม่ใช่ให้มีอันใดอันหนึ่งมา
ม
ครอบงำไม่ได้นะครับ
คืออย่างผมอะสมมติ
ให้เกียรติกัน
ผมไปหาเนี่ยผมบอกว่าผมจะรักษากับหมอสุวรรณล่ะผมต้องการรักษาแบบสมุนไพรสมมติเงี้ย
ใช่ครับ
ผมก็เลือก
ก็ เข้ามาปรึกษาตามกระบวนการได้เลยครับนะครับผมนะ
อื ม
ซึ่งแต่ละอันก็จะมี สามารถที่จะปรึกษาได้รวมทั้งไปหาหมอปัจจุบันเขาถ้ามีอะไรเขาจะมา consult เขาใช้คำว่าปรึกษาได้ เขาจะส่งต่อให้นะครับครับ
อืม ครับครับอืม
แต่เขาไม่ใช่ว่ามาสั่งการรักษาไม่ได้นะครับ
ครับครับ
อืม
เขาห้ามไว้เหมือนกันนะ
โอเค โอเคนี่คุยกันนะครับบอกเหลือ1
ครับ
นาทีเอางี้ผมมาขอให้ อาจารย์สนัดนะครับมีอะไรที่อยากจะคุยกับคุณผู้ชม นะครับอยากบอกคุณผู้ชมสั้นๆเชิญเลยครับ
ครับผม ก็เรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้เองในภาครัฐโดยเฉพาะอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะครับซึ่งขึ้นกับสวทชนะครับก็มีกลไกต่างๆมากมายที่จะช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับก็ติดต่อมาได้เรายินดีให้การช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับแล้วก็ช่วงประมาณปลายเดือนมีนานะครับวันที่ 25 ถึง 30 นะครับเราก็จะมีงานประชุม วิชาการนะครับของสวช มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีโชว์นาฏกรรมซึ่งน่าสนใจ นะครับเพื่อให้ท่านเข้าไปเลือกชม แล้วก็ไปเลือกที่จะมาต่อยอดทำธุรกิจนะครับ ก็วันที่ 25-30 นะครับก็ขอเชิญชวนที่ปีนี้จัดเป็นออนไลน์นะครับ
ที่ไหนครับ
เข้าได้ดูได้ตลอดเลยเป็นออนไลน์
อ๋อ
นะครับก็ติดต่อได้นะครับ
อืม
เข้าเนี่ย www.nasda.nstda.or.th นะครับ /nac นะครับคลิกเข้าดูได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ
เริ่มวันที่ 25-30 มีกิจกรรมงานประชุมวิชาการทุกแขนงนะครับ มี job fair นะครับ มีการให้คำแนะนำเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพ โดยเฉพาะคนที่ช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมครับ ก็มีหลายท่านก็รู้สึกว่าอยากจะหารายได้เสริม
อืม ครับ
นะครับ เราก็จะมีการเตรียมหรือหลายๆท่านน้องๆครับที่หาทางจะเรียนต่อ จะมีทุนตรงไหนทำยังไงบ้าง เรามีข้อมูลให้เยอะแยะมากมาย ก็ขอเชิญชวนในตรงจุดนี้กันนะครับผม
เสียดายผมเพิ่งรู้
ครับ
ว่ามีเรื่องนี้นะครับจะได้คุยไม่เป็นไรนะครับเข้าเว็บไซต์ดูได้
ครับผม
นะครับ ดร.สุวรรณนิดๆสั้นๆเชิญเลยครับ
ครับผม ก็ ถ้า ในส่วนนี้เราก็ต้องขอรับการสนับสนุนจากทางสวทช.แล้วครับ แล้วก็พวกเราปรากฏว่าอยู่ในวิชาชีพบางครั้งเราก็เหมือนอยู่ในโลกของเรา
โลกของเรา
โลกของเรา
ไม่อยากบอกว่าอยู่ในกะลาของเรา
เนี่ย ท่านพูดตรง
<laughs>
นั่นแหละครับ เพื่อเราก็อยากเปิดโลกทัศน์กว้างเพื่อ ร่วมมือแล้วก็งานวิจัยตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้ วิชาชีพเราได้มีโอกาสในการที่จะ สร้างเสริมตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในการทำงานตรงนี้อีกเยอะนะครับ
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับวันนี้ผมภาณุมาศ สุขอัมพรนะครับพร้อมด้วยดร.สุวรรณ ตั้งจิตรเจริญนะครับท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์อายุรเวชนะครับและอาจารย์สนัด วงศ์ทวีทองนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.นะครับเชื่อว่ารายการวันนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยก็ได้ประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อย่าลืมวันที่ 25 ถึง 30 มีนาคมนี้นะครับเข้าไปติดตามงานของสวทช.นะครับเขาเรียกว่าออนไลน์อะไรออนไลน์นะ
ครับ
สัมมนาออนไลน์
สัมมนาออนไลน์เป็นงานประชุมวิชาการประจำปีออนไลน์
ประชุมวิชาการนะครับ 3-4 วันนี้ได้เห็นอะไรต่างๆเชื่อว่ามีประโยชน์นะครับวันนี้เราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ